ชี้จอรอดูหนูจุนพามาจุนที่กองละครลูกผู้ชายหัวใจเพชรเขาใกล้จะปิดกล้องกันแล้วนะคะ ซึ่งกองนี้นักแสดงเขา happy ดีดาสนิทกันสุดๆ โดยเฉพาะเวลาอยู่ในกอง คู่พระนางแทนแทนตะวันและชิงชิงคริษฐาเขาซี้กันมาก ตีกันทุกวัน เอ้ย แกล้งกันตลอด แต่คุณผู้ชมรู้ไหมกว่าเขาจะสนิทกันอย่างที่เห็นเนี่ย ช่วงแรกๆของการถ่ายทำต้องปรับจูนกันเยอะมาก หนูจุนแอบไปถามความรู้สึกของชิงชิงมาให้ฟัง
อุ้ยตอนแรกเขานิ่งเขาเงียบเราก็สบายใจแล้วว่าแบบเออเขานิ่งเขาเงียบหลังๆมาเริ่มไม่ใช่ พักกองทีไรแบบเฮ้ยออกไปหาอะไรกิน <laughs> ฉันก็ออกไปหาอะไรกินละคือไม่ว่าหนูจะพูดอะไรอะไรเงี้ยคือเขาก็จะมีอะไรที่สวนมาตลอดอะไรเงี้ยเราก็จะแบบอะไรแทนอะไรมีอะไรใช่คือหนูไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบนี้เพราะว่าวันที่เจอ fitting วันแรกคือเขานิ่งมาก แล้วเราก็พยายามแบบว่าเฮ้ย ทำลายกำแพงเขาอะไรอย่างเงี้ยแทนอย่างงนไหมแทนอย่างงี้ไหมหาเรื่องแบบชวนคุยให้แบบให้น้องไม่เกร็ง ทุกวันนี้คือแบบมีหน้าเลยมีหน้าเลย
ฝั่งนางเอกว่ามาขนาดนี้แล้วเพื่อความเท่าเทียมกัน หนูจื้นก็ไปถามฝั่งแทนให้เช่นกัน ไหนไหนมีอะไรจะแก้ตัวไหมเจ๊แทน
ไม่มีนะครับไม่มีอะไรอยากแก้ตัวเลยครับตอนแรกๆอะไรอะไรก็ดีครับแทนก็เขินเป็นเรื่องปกติแทนขี้เขินอยู่แล้วแต่ว่าพอหลังๆพอแบบกำแพงมันเริ่มล้มลงนิดๆหน่อยๆนี่คุณทำร้ายมากเกินไป <laughs> ใช่เวลาเจอพี่ชิงเนี่ยแทนก็เป็นตัวของแทนเองแล้วไม่ใช่แบบเฮ้ยไม่เอานะเกินไม่ใช่ละคุยกันเวลาช่วงว่างแค่5 นาทีอย่างเงี้ยคุยแค่นิดเดียวมันก็ทำให้วันของเราดีขึ้นแล้วใช่ก็สนุก happy แล้วก็เรียกว่าไงอะ enjoy กับงานอะไรอย่างงี้
แค่ฟังก็รู้ว่าคู่นี้เคมีเข้ากันมากๆ และเตรียมไปเจอกันอีกในละครเรื่องใหม่เล่ห์ร้ายเกมลวงจากค่ายมงคลดีโปรดักชั่น มีความคืบหน้าเมื่อไหร่หนูจุนจะรีบมารายงานทันที